สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับแนมอีกแล้วนะคะ ในช่อง ซีแนมสองสี่ห้านะ วันนี้จะเป็น random นะคะ กลับมาในหัวข้อที่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณในเวลานี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณ เราจะเปิดด้วยไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะเนาะ นึกถึงท่านนะ เออ ท่านอยากบอกอะไรกับคุณ คนที่มาเจอคลิปนี้ในเวลานี้ อืม ท่านอยากบอกอะไร อืม ท่านบอกว่าให้คุณมีความกล้านะคะ เนาะ ไม่ว่าจะในเรื่องอะไรก็ตามนะ หรือความกล้าในการที่จะทำความดี ความกล้าในการที่จะอะ ทำอะไรสักอย่างที่คุณมองว่ามันดีอะ เออ ให้คุณยืนหยัดเพื่อสิ่งนั้นเนาะ อืม อ่ะ แล้วยังไงอีก ท่านบอกว่าในช่วงเนี้ย สิ่งให้คุณอะ สิ่งที่คุณ concentrate หรือสิ่งที่คุณตั้งใจอยู่อะ มันจะเป็นจริงนะ ไม่รู้ว่าคุณตั้งใจอะไร หรือว่ากำลังแบบศึกษาอะไรอยู่หรือเปล่า อะไรเงี้ย ถ้าศึกษาหาความรู้เรื่องอะไรสักอย่าง คุณก็จะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ หรือความรู้ในสิ่งที่คุณต้องการเนาะ อืม เนี่ย สุดท้ายแล้วอะ ท่านก็บอกว่าให้คุณน่ะตั้งไว้นะว่าเป้าหมายของคุณน่ะคืออะไรเนาะ เออ อย่างเช่นสมมติอะ คุณอยากเป็น อยาก อยากสมมตินะอยากมีบ้านในอายุเท่านี้ อยากมีรถอายุเท่านี้ หรือว่าอยากมีคนรักที่เป็นแบบนั้นแบบนี้ อะไรก็แล้วแต่ ให้คุณน่ะตั้งเป้าหมายไว้เนาะ ในชีวิตของคุณ อืม แล้วแต่นะ เป้าหมายก็เป็นของใครของมันนะ เออ แล้วแต่เนาะ แล้วแต่คน เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีเป้าหมายไม่ต่างกัน เอ๊ย ไม่เหมือนกันเนาะ อืม อ่ะ แล้วท่านก็บอกอีกว่า เนี่ย จริงๆแล้วถ้าคุณน่ะเป็นคนที่ฝึกพัฒนาจิตเนาะ อาจจะเป็นการไหว้พระ สวดมนต์ นั่งสมาธิ หรือแม้แต่การฟังธรรม หรืออะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณฝึกเนี่ย คือเหมือนคุณก็จะได้รับอะไรดีๆ รวมถึงคุณเป็นคนที่ฝึกจิตได้หรือพัฒนาจิตได้นะ พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งได้อะไรได้อะไรเงี้ย อืม อ่ะ แล้วยังไงอีก นี่เขาบอกว่าเนี่ยให้คุณน่ะ เหมือน ถ้าหากว่าสมมตินะ ส- สมมติว่าคุณตั้งเป้าหมายไว้แล้วอะ ก็อย่าให้คุณกลับไปกลับมา อย่าให้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ อืม ให้คุณตั้งใจไว้เลยว่า เออ คุณจะทำในสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วก็จะทำให้มันสำเร็จ อืม เนาะ อย่างเช่นสมมติอะ คิดว่าอยากที่จะ เฮ้ย เป็นคน อยากที่จะแบบเป็นคนพัฒนาสมมตินะ อยากได้ อยากได้สมาธิประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ย ก็ให้คุณตั้งเป้าหมายไว้ ถึงแม้อะ มันจะเหนื่อยจะหนัก หรือว่าบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลาบ้างอะไรบ้าง ก็ไม่ต้องไปคิดมากเนาะ ก็ค่อยๆทำไปสักวันหนึ่งอะ เดี๋ยวคุณก็จะได้ตามนั้นในสิ่งที่คุณต้องการเอง อืม เนาะ หรือว่าตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าจะเป็นคนดี ตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าจะทำสิ่งดีๆ ก็ให้ทำตามนั้นเนาะ อย่าล้มเลิกเป้าหมายของตัวคุณเองนะ อืม อ่ะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก ไหนดูสิ ไม่ได้ทำหัวข้อนี้นานแล้วนะ เนาะ อ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณอีก อืม เขาบอกว่า ให้คุณอย่าคิดมากเนาะ เออ บางทีอ่ะ คุณก็คิดมากเกินไป บางทีอ่ะ การที่เราไม่มั่นใจในการที่เราทำอะไรสักอย่างอ่ะ ก็จริงๆอ่ะมันอาจจะดีก็ได้ มันอาจจะมีสิ่งดีๆอ่ะ ข้างหน้าก็ได้เนาะ หรือไม่ก็เขาบอกว่าให้คุณน่ะ อย่าเครียดกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ หรือสิ่งที่คุณกำลังเดินไปอยู่เนี่ย บางทีคุณอาจจะเครียดกับเส้นทางนี้ หรือเครียดกับสิ่งที่ทำ ท่านก็บอกว่าอย่าเครียด อืม อย่าให้คุณเครียด ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ อืม อ่ะ แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ย บางทีอะคุณมองตัวเองหรือประเมินตัวเองต่ำไปหน่อยนะตอนเนี้ย จริงๆแล้วเป็นคุณน่ะเป็นคนที่มีศักยภาพมากมาย เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่แข็งแกร่งเนาะ ถ้าแนมพูด เอ่อ ติดขัดบ้างก็อย่าว่ากันนะคะเนาะ บางทีแบบมีคำพูดหลายๆอย่างที่อยากจะพูดพร้อมๆกันอะไรเงี้ย ก็ <chuckles> ก็เลยแบบบางทีเนาะ มันก็เลย อ่ะ ไอ้นี่นิดนึง <chuckles> อ่ะ เขาบอกว่าให้คุณน่ะมองตัวเองในแบบที่คุณเป็นจริงๆอ่ะ ตอนนี้เหมือนคุณประเมินตัวเองต่ำเกินไปหน่อย อืม หรือโทษตัวเองหรือด่าตัวเองอยู่หรือเปล่า อย่าทำแบบนั้นนะ เออ อืม จริงๆแล้วอ่ะ ให้คุณน่ะนำความสุขเข้ามาที่ตัวมั่งเนาะ เออ มองว่าเหมือนตอนเนี้ย คุณอาจจะแบบกำลังคิดมาก คิดเยอะ หรือกำลังเศร้า หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เขาบอกว่าให้คุณนำพาความสุข ความสบายใจ อืม มาใส่ตัวเองมั่งนะ เออ เนาะ นำอะไรดีๆ พลังงานดีๆอ่ะ เข้ามาที่ตัวเองบ้าง อืม เนาะ หรือสร้าง สร้างขึ้นมาเองก็ได้ อืม เนี่ย คุณกำลังจะได้เจอสิ่งดีๆแล้วล่ะ จากเจอเหตุการณ์เลวร้าย เจอเหตุการณ์ไม่ดีมา สิ่งที่ทำให้คุณเศร้า สิ่งที่คุณติดอยู่ แล้วไม่สามารถหาทางออกได้ คุณจะหลุด จะหลุดออกจากสิ่งสิ่งนั้น อืม เนี่ย เขาบอกว่าอะไรก็ตามแหละ ที่คุณน่ะแบบพยายามป้องกันตัวเองเนาะ จากสิ่งที่เศร้าหมอง จากสิ่งที่เหมือนคุณรู้สึกว่ามันจะมาทำร้ายคุณน่ะ มันจะจบลงแล้ว คือคุณไม่ต้องมานั่งระแวดระวัง หรือต้องมากลัวแล้วว่า เฮ้ย สิ่งนั้นสิ่งนี้มันจะแบบมาทำร้ายฉันอีกไหม หรือมันจะเกิดความเศร้าขึ้นมาเหมือนเดิมอีกไหม ไม่ต้องกลัวแล้ว มันจะจบลงแล้ว สิ่งอะไรพวกนั้นน่ะ ที่คุณหวาดระแวง ที่คุณกลัว อืม มันจะจบลงไปละ อืม เนี่ย เพราะว่าคุณน่ะกำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะพยายาม พยายามดึงความสุขเข้ามาหาตัวเองนะคะ เนาะ ดึงสิ่งดีๆ ดึงแสงสว่างเข้ามาหาตัวเอง เพราะตอนเนี้ย พลังแห่งการดึงดูดอะ เนาะ ในสิ่งดีๆอะ มันกำลังเกิดขึ้นนะกับคุณ อืม เหมือนคุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัว แต่ต้องระวังเรื่องพลังงานลบ อย่าให้มันเป็นอะไรที่มาต้านเนาะ อืม ในสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับนะ อะ แล้วยังไงเนี่ย ให้เชื่อตัวเอง เชื่อในศักยภาพของตัวเองออกมาแล้ว เนาะ เชื่อในตัวเอง เชื่อว่าตัวเองทำได้ เชื่อว่าตัวเองแบบเป็นคนที่ดี คุณเป็นคนที่ดี คุณเป็นคนที่มีพลัง คุณเป็นคนที่สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ อืม เชื่อ เชื่อในตัวของคุณเองอะ เออ อะ แล้วยังไงอีก อืม เนี่ย อะไรก็ตามอะ ที่คุณน่าจะมีแผลมาจากความรัก แผลที่เกิดจากความรักเนี่ย เขาบอกว่าให้คุณน่ะปลดปล่อยมันออกไปเนาะ อย่าเก็บไว้ ปล่อยมันออกไป อืม แล้วความรักที่ดีๆ หรือ อ่า ความรักที่มันมีความสุขอะ มันจะกลับเข้ามาหาคุณ เมื่อคุณยอมปล่อยความเศร้า ความเสียใจ ยอมปล่อยในสิ่งที่คุณเคยเจอมาแผลจากในอดีตของคุณ อืม แล้วคุณจะได้ ถึงจะได้เจอกับความรักที่มันดีๆอะ หลังจากที่คุณปล่อยสิ่งสิ่งนี้ไปแล้ว ปล่อยอะไรที่มันไม่ดีออกไปแล้วนะ อืม อะ แล้วยังไงอีก อะ สับแบบขอคว่ำเนาะ ไม่งั้นน่ะ เดี๋ยวเราก็จะแบบเห็น แล้วเราก็จะรู้ว่าไพ่ใบไหน อืม Spirit Guide อุ๊ย ไพ่ใบนี้เพิ่ง เพิ่งออกเนาะ กับเมื่อคืนที่ลง Card of the Day ก็คือ จริงๆแล้วอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ คอยไกด์คอยนำทางคุณอยู่นะ อืม คอยปกป้องคอยดูแลคุณอยู่ คุณไม่ต้องกลัวหรอก เออ และน่าจะมีหลายองค์หลายท่านด้วยนะ ที่คอยดูแลคุณ นำทางคุณ อืม อ่า แล้วยังไง เนี่ย ตอนเนี้ยพลังความคิดของคุณน่ะ มีค่ามากๆ เอ๊ย มีพลังมากๆ อืม เนี่ย พลังแห่งความคิดอะมันจะดึงดูดเนาะ คุณบอกไปเลย คุณพูดกับตัวเองไปเลยนะ ถ้าสมมุติคุณยังรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่สามารถบังคับความคิดลบได้เลย บอกไปเลยว่า ฉันจะต้องได้เจอความรักดีๆ ฉันจะต้องได้เจอคนรักดีๆ การงานที่ดี การเงินที่ดี ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดี ปัญหาต่างๆมากมาย มันจะหาย มันจะหมดไป ในเรื่องของความรัก ขอให้ได้เจอคนรักที่ดีๆ เนาะ คนรักที่มารักฉันจริงๆ ซื่อสัตย์ อืม ไม่นอกใจเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เป็นภาระทางการเงินให้กับคุณ อะไรอย่างเงี้ย มารัก มาเอาใจคุณ ใครก็ตามที่ทำให้คุณเจ็บปวดก็ให้เขาเลิกนิสัยไม่ดีเสีย ให้เขากลับมารักมาแบบโฟกัสแค่ที่คุณอะไรแค่ที่คุณเนาะ อืม เนี่ยแล้วเขาก็บอกว่ามันอยู่ขั้นตอนของการสื่อสารเนาะ อืม กับจิตวิญญาณภายในของคุณหรือสื่อสารกับจิตวิญญาณเบื้องบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยตอนเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก สิ่งที่คุณสื่อสารกับท่านออกมา ท่านรับรู้ อาจจะเป็นจากพลังความคิดหรืออะไรของคุณ ท่านรับรู้นะ เพราะฉะนั้นน่ะ ให้คุณพยายามบอกตัวเอง ฉันคู่ควรกับความรักที่ดีๆ ความรักที่ดีๆกำลังเข้ามา อืม นะ หรือถ้าใครมีคนรักอยู่แล้วก็บอกเลยว่า เขาอะจะเปลี่ยนไปเป็นคนที่ดีขึ้น เขาจะมารักมาหลงคุณพิศวาสคุณคนเดียว รักคุณแค่คนเดียว อะไรอย่างเงี้ย เออ อ่ะ พูดไปเลย อืม The Wonder of Color เนี่ย มันกำลังจะมีความสุขเกิดขึ้นแล้วจริงๆด้วย มันมีสีรุ้งเนี่ยออกมาเห็นปะ เออ สีรุ้ง สีรุ้ง ความสุข สิ่งดีๆกำลังทำงาน เออ เนาะ อืม ตัวคุณเองเนี่ยแหละ เนาะ คุณจะรับรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณของตัวคุณเอง ว่า เฮ้ย เนี่ย สิ่งดีๆกำลังเข้ามาแล้วนะ หรือมีพลังงานดีๆกำลังเข้ามาแล้วนะ หรือมีอะไรสักอย่างที่กำลังส่งสัญญาณหรือไกด์คุณจริงๆว่า คุณควรไปทางนี้ หรืออาจจะมาเจอคลิปนี้แล้วรู้ เรารู้ได้ด้วยตัวเองว่า อ๋อ คลิปนี้เป็นของคุณ คุณถูกไกด์ถูกนำทางให้ไปในสิ่งที่แบบ อ่ะ ต้องทำในเส้นทางนี้ อะไรอย่างเงี้ย อืม อืม จัดความคิดจัดพลังงานของตัวเองให้ดีนะคะเนาะ เออ อาจจะนั่งสมาธิ ทำสมาธิก็ได้ อะไรก็ได้ อืม เนาะ ให้จิตใจแบบสงบ อืม อ่ะ อะไรยังไงอีก อืม เนี่ยคุณน่ะได้รับการปกป้องนะ จริงๆแล้วคุณมีเกราะคอยป้องกันอยู่ แต่คุณมองไม่เห็น คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแหละ ท่านบอกว่าท่านคอยปกป้องดูแลคุณอยู่ เป็นพลังที่มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเลย ท่านคอยดูแลปกป้องคุณอยู่นะ เนาะ อืม เนี่ย ประตูบานใหม่กำลังถูกเปิดออกแล้ว อืม สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วเห็นปะ หลังประตูบานนี้คือแสงสว่าง คือความสุขรออยู่ เพราะฉะนั้นน่ะ ให้คุณน่ะออกมาจากอะไรเดิมๆ พลังงานเดิมๆ ความคิดเดิมๆนะ อืม แล้วก้าวออกไปสู่ประตูบานใหม่ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมเนาะ ยกระดับจิตตัวเองให้มันสูงขึ้นกว่าเดิม และก้าวไปอีกขั้นหนึ่งโดยที่ลืมความเจ็บปวดหรือทิ้งความเจ็บปวดเบื้องหลังอะเอาไว้ แล้วมันจะทำให้คุณพบกับอะไรที่มันเป็นเหมือน มิราเคิล อะ ปาฏิหาริย์เลยนะ อืม อ่า แล้วยังไงอีก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอะไรกับคุณอีกนะ อ่ะ อืม เนี่ย อะไรก็ตามที่คุณยึดติดอยู่ มานานแสนนานแล้วทิ้งมันไปเสีย เนาะ ไม่ว่าจะความเศร้าบาดแผลจากความรักก็ได้หรืออะไรก็ได้ ทิ้งมันไป ทิ้งมันไปเสีย อย่าไปอยู่กับมันนาน อะไรที่มันอยู่อย่างงั้น อย่า อย่าให้มันอยู่นาน แล้วเขาก็บอกว่า มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วเห็นเปล่า รวมถึงตัวคุณเองก็เหมือนกัน สถานการณ์ต่าง ๆ ก็เหมือนกัน มันกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น อา เนาะ เนี่ย ให้เป็นเหมือนให้คุณหลุดพ้นออกมาเหมือนแบบ <tsk> เหมือนคุณแบบล่องลอยอยู่ในฟองอากาศอะ อืม ล่องลอยเนาะ ไม่ต้องคิดมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนล่องลอยอยู่ในฟองอากาศ อืม เนี่ย กล้า กล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณไม่เคยกล้าเผชิญหน้ามาก่อน หรือในสิ่งที่คุณไม่รู้ก็ได้นะ กล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน อืม อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับอนาคต หรือสิ่งที่คุณแบบ <tsk> เฮ้ย มันจะเกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่มีใครหรอกค่ะที่สามารถโกหกคุณได้ คุณอาจจะกลัวนะว่าแบบ เออ จะโดนโกหก โดนหลอกลวงไหม ไม่ อะไรก็ตามที่ เอ่อ ปิด ถูกปิดบังไว้ ถูกปิดบังอะ มันจะถูกแสดงออกมานะ อะไรก็ตาม อืม นี่ แล้วก็ให้โฟกัสที่ตัวคุณเองนะ ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งไปโฟกัสคนอื่น โฟกัสที่ตัวของคุณ อะไรของคุณ ความรู้สึกของคุณเนาะ อืม รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็โฟกัสคุณอยู่ ณ ตอนเนี้ย แล้วคุณไม่ต้องกลัวหรอก ไม่มีใครที่โกหกคุณได้นะในช่วงเนี้ย อืม เนี่ย การที่ถ้าสมมุติว่าคุณน่ะมีความกล้าเกิดขึ้นปุ๊บ มันจะทำให้ศักยภาพบางอย่างในตัวของคุณมันฟื้นออกมา มัน มันเหมือนสยายปีกออกมา อะไรออกมาเนาะ อืม เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบดีมาก ๆ เลย อืม ว้าว แล้วก็ให้คุณน่ะมั่นคงกับสิ่งที่คุณคิด ประมาณว่าบางทีอะคุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย อย่างเช่น สมมุตินะ ทำดีไปแล้วได้ดีเปล่าวะ ทำดีแล้วควรทำดีต่อไปไหมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย ไอ้เรื่องเนี้ยคุณอาจจะเคยเชื่อมาก่อน ก่อนหน้านี้ว่าการทำดีเนี่ยมันทำแล้วได้ดีนะ แต่พอพักหลังมาคุณอาจจะมีการเปลี่ยนว่า เออ แบบ เฮ้ย มันจะดีเหรอวะ อะไรเหรอวะ เขาบอกว่าให้คุณมั่นคงกับสิ่งเนี้ยในสิ่งที่คุณคิด อืม ว่ามันดีมันก็ต้องดี บางอย่างบางทีมันอาจจะมีอะไรมากระทบทำให้คุณลังเลใจ แต่ว่า ในเมื่อมันดีอะทำไมคุณถึงไม่ทำอะ อืม ถึงแม้มันอาจจะมีอะไรดีๆตอบแทนหรือไม่มีก็แล้วแต่ แต่ในเมื่อมันเป็นสิ่งดีๆอะ ทำต่อไปอะ ผลลัพธ์ที่ได้อย่างน้อยๆมันก็จะดีแน่นอนเนาะในอนาคต นะคะ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย